ในมุมที่นักวิชาการก็ตั้งข้อสังเกตว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานว่าหลังจากนี้แปลว่าในสภาจะไม่สามารถแตะเรื่องมาตรา 112 อีก ใช่หรือไม่
ครับ
บรรทัดฐานนี้จะถูกวินิจฉัยจะใช้ดุลยพินิจอย่างไรในการที่จะลุกขึ้นมาอภิปรายในสภาแน่นอนฮะก็ต้องไปถามท่านประธานวันนอร์นะฮะท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยวันนี้ประธานสภานะครับบอกว่าขอไปศึกษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยละเอียดก่อนก็แล้วกันว่าตกลงแล้ว คำวินิจฉัยออกมาเนี่ยถ้าจะหยิบยกขึ้นมาพูดในสภาทำได้หรือไม่โดยคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภานะครับบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลที่ออกมาเกี่ยวกับการแก้มาตรา 112 ที่ไม่สามารถใช้กระบวนการนอกสภาได้และก่อนหน้านี้ก็มีการยื่นกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับมาตรา
โดยปกติข้อบังคับก็ถ้าพูดถึงเรื่อง สถาบัน ก็กำหนดไว้ก็ ไม่ พูดอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่อง
112 ด้วยเนี่ยคือถ้าพูดไม่ได้จะทำยังไงเพราะถ้าจะอภิปรายกันเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวเรื่องการนิรโทษกรรมอาจจะยกเว้นไม่ยกเว้นคดีที่เกี่ยวกับมาตรา 112 แบบนี้คุณวันนอร์บอกนะครับว่าขณะนี้ทางสภากำลังรอดูคำวินิจฉัยของศาลที่เป็นเอกสารอยู่และให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านกฎหมายศึกษาอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการแนะแนวในเรื่องข้อกฎหมายอีกทีหนึ่งก็อาจจะต้องรอให้มีการพิจารณาอีกครั้งส่วนจะต้องคุมเข้มมากขึ้นในเรื่องการแสดงความเห็นเกี่ยวกับการแก้มาตรา 112 หรือไม่หลังจากนี้ ท่านวันนอร์บอกนะครับว่าคงต้องไปดูข้อกฎหมายให้ชัดเพราะทุกอย่างมีขั้นมีตอนคือมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมาคุมเข้มอะไรท่านประธานก็บอกจริงๆตามระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมีข้อห้ามอยู่แล้วก็คือเรื่องการพูดพาดพิงสถาบัน แล้วถ้าหากมีการพูดนอกสภาก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบของผู้พูดเองด้วยเช่นเดียวกันครับ
โดยปกติข้อบังคับก็ถ้าพูดถึงเรื่องสถาบัน ก็กำหนดไว้ก็ ไม่ให้พูดอยู่แล้วนะถ้าเป็นเรื่องที่พูดขอให้ยกเว้นในเรื่องพูดถึงสถาบันในเรื่องของบุคคล ภายนอกถ้าพูดออกไปก็ผู้ที่พูดต้องรับผิดชอบแต่ทางสภาเราก็จะถือข้อบังคับ แล้วกฎหมายครับ
แสดงว่ามาตรา112นี่ต่อไปจะพูดในสภาไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ผมไม่อาจจะวิจารณ์ได้หนึ่ง ต้องขอดูรายละเอียดของคำวินิจฉัยทั้งหมดแล้วก็ฝ่ายกฎหมายก็จะ เสนอ ให้ ประธานสภาและรองประธานสภา ทราบต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ในที่ประชุมสภาเมื่อช่วงบ่ายครับทางคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้มีการขึ้นอภิปรายในญัตติเสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการออกพรบนิรโทษกรรมนะฮะ
ครับ
ซึ่งช่วงหนึ่งคุณโรมเนี่ยก็อภิปรายนะครับบอกว่า แนวความคิดในการออกร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยเราต้องไม่เริ่มต้นด้วยการไปจำกัดว่าถ้าผิดมาตรานี้ข้อหานี้จะไม่ได้รับการนิรโทษเราอย่าไปเริ่มแบบนั้นเพราะหากเริ่มขีดเส้นแบบนั้นสุดท้ายจะมีคนจำนวนมากไม่ได้รับความยุติธรรมควรออกแบบให้ประตูนี้เปิดกว้างที่สุด อย่าไปกำหนดอย่างเช่นอย่าไปบอกว่าถ้าเป็นมาตรา 112 เนี่ยไม่ได้รับการนิรโทษกรรมอย่าไปตั้งธงแบบนั้นแล้วก็บอกว่าดูจากเมื่อวันที่ 31 มกราคมคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาก็ชัดเจนแม้ว่าพรรคก้าวไกลพยายามแก้วิกฤตทางการเมืองมาตลอดแต่ก็ต้องยอมรับว่าผลคำวินิจฉัยทำให้การหาทางออกทางการเมืองยากขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวเองก็หวังว่าอย่างน้อยสภาแห่งนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะได้ถอนฟืนออกจากกองไฟบ้างแม้อาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยสภากำลังคืนคนที่เคยออกไปเรียกร้องประชาธิปไตย ไม่ควรให้พวกเขาโดนความผิดทางอาญาและกลับคืนสู่สังคมครับ
เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้ไม่ใช่เพราะมีผู้คนออกมาชุมนุมประท้วงแต่เพราะมันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม ดังนั้นแนวความคิดของการที่เราจะนิรโทษกรรมสิ่งแรกที่เราจะต้องติดกระดุมให้ถูกต้องก่อนเนี่ย เราไม่ควรจะเริ่มต้นด้วยการจำกัด ว่าถ้าทำความผิดมาตรานี้ข้อหานี้จะไม่ได้รับการนิรโทษกรรม ถ้าเราเริ่มต้นในการขีดเส้นแบบนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือจะมีคนจำนวนมากที่ไม่ได้รับความยุติธรรมต่อไป
คุณโรมก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปจำกัดตั้งแต่แรกนะครับแล้วพรรคก้าวไกลก็เคยนำเสนอร่างนิรโทษกรรมซึ่งมี4หลักการให้กับกรรมาธิการควรไปพิจารณา และหนึ่งในนั้นก็คืออย่ากำหนดมาตราว่านิรโทษกรรมไม่ได้แบบนี้และหากจะจำกัดจริงๆว่าห้ามนิรโทษอะไรควรจะเป็นลักษณะร้ายแรงจริงๆฮะคุณโรมยกตัวอย่างเช่นเคยกระทำผิดตามมาตรา
ที่เป็นอยู่ในวันนี้
113 หรือเป็นผู้กระทำรัฐประหาร
สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ
เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม
ลูกหลานของเราคนที่เราบอกว่าคืออนาคตของชาติ
อันนั้นกำหนดไปเลยหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐสั่งตีหัวผู้ชุมนุมมาก่อนหรือเป็นการกระทำที่พรากชีวิตผู้อื่นไอ้แบบนี้
ถามว่าเข้าไปอยู่
ควรจะกำหนด
ครับ
ในเรือนจำสิ่งที่ตามมาคืออะไร
ว่าไม่ควรได้รับการนิรโทษกรรม
คนรอบตัวของเขาก็จะรู้สึกว่า
คือตอนนี้เนี่ย หลายๆฝ่ายหลายๆพรรคการเมืองมีความเห็นพ้องต้องกัน
เขา แล้วถามว่าเชื้อไฟเหล่านี้มันจะมีวันหมด
ว่าควรจะออกพรบนิรโทษกรรมแหละ แล้วก็ มีความเห็นพ้องต้องกันอีกว่าไม่ควรจะรวมคดีอาญา
การชุมนุมประท้วง
ไม่ควรจะรวมเรื่อง ที่เกี่ยวกับการทุจริต ตรงเนี้ย ไม่นิรโทษต้องรับโทษ แต่ตอนนี้ที่มันเถียงกันอยู่ก็คือ มาตรา112เป็นคดีการเมืองไหม นะตรงเนี้ยบางคนก็บอกว่า เอ๊ะก็การเมืองนะบางคนก็บอกไม่ใช่ คุณออกมาเรียกร้องการเมืองคุณไม่ต้องทำผิดมาตรา112ก็ได้นี่มันก็
ใช่
ต้องถกเถียงกันละ
คุณโรมก็บอกอย่าพึ่งเพราะบางคนก็บอกว่าเอ้ยต้องเอาอันนี้ก่อน
ครับ
เอาอันนี้ตั้งไว้เลยแล้วอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยคุยกันคุณโรมบอกตั้งแบบนี้ไม่ได้ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะฮะ
พอเห็นล่าสุดวันนี้เนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเห็นว่าตั้งมา35คนมาศึกษาเรื่องนี้แล้วนะครับ